ซีนเปิด season five ไม่ใช่ season five <laughs> ซีนเปิด บี ไฟ อ่ะคือแบบ สุดชอบซีนเปิดของพี่โตมากเป็นอะไรที่แบบ คือเขาทำเป็น ซี จี ขึ้นมาแล้วก็มีพี่โตสองคน คนแรกก็เป็นแบบเมื่อแบบ ยี่สิบ ปีที่แล้วกับปัจจุบันแบบส่งเข้ามาหากันแล้วเขาก็แบบ เนี่ยตามภาพคือแบบดีมากซีนนี้คือแบบโอ้ย อิ่มนะครับผม แล้วก็แต่ละ part นะคือแบบศิลปินแต่ละคนอ่ะก็จะแบบร้องเพลงของตัวเองแล้วคือแบบทุกๆเพลงอ่ะคือเป็นเพลงที่แบบ มีความหมายกับ ตัวแบบตัวกอล์ฟมากๆเลย แล้วก็อิ่มมากๆเพลงนี้คอนนี้คือแบบอิ่มอกอิ่มใจสุดๆเลยครับผมอบอวลไปด้วยแบบความรักมากๆนะครับ ชอบพี่มาเรียมมาก พี่มาเรียมสวยมาก คือแบบนางพญามากบอกเลย คือแบบเห็นพี่มาเรียมแบบ เปิด ซีนเปิด season five ไม่ใช่ season five <laughs> ซีนเปิด บี ไฟ อ่ะคือแบบ สุดมาก รู้สึกแบบ ทรงพลังมากๆอ่ะ คือแบบ ชอบอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะผมเดี๋ยวก็จะพาไปดูแบบรวบรวมของซีนของ บี ไฟ ให้หมดเลยนะครับ